สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้ มาไกลๆเลยครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องซักผ้านะครับ หยอดเหรียญนะครับ หยอดเหรียญจะมีอยู่ 2 แบบครับ คือ 30 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนาด 40 บาทนะครับ ใช้เหรียญหยอดนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปแลกที่เคาน์เตอร์ได้นะครับ ตัวนี้ซักผ้าห่มได้นะครับ 18 กิโลนะครับ ตัวนี้ เครื่องซักผ้า สำหรับคุณแม่บ้านหรือใครที่ไม่สะดวกที่จะซักผ้าที่บ้านนะครับ กลับจากการทำงานดึกๆค่ำๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงเนี่ย ที่หน้าร้านชูใจทั้งสองสาขานะครับ มีเครื่องอย่างเงี้ยครับ วาง บริการทุกท่านนะครับ เปิดง่ายใช้ง่ายนะครับเนี่ยครับ ผ้านะครับหยอดเหรียญ ซัก บางคนจะห่วงว่า ไม่มี น้ำยาซักผ้า ของเรามีบริการนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ทีมงานก็จะสั่งแบบแพ็คเล็ก ๆ มานะครับ เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับท่านที่แบบต้องการใช้ในครั้งเดียวให้จบนะครับไม่ต้องซื้อเยอะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะจัดมาให้นะครับ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มาซักที่นี่ได้นะครับกลับจากทำงานดึกๆค่ำๆไม่มีเวลาก็มาที่นี่เลยนะครับ ซักเสร็จเอากลับไปตากที่บ้านก็สบายใจนะครับ ไม่ต้องซื้อเครื่องซักผ้าไม่ต้องเข้าไปในอำเภอนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ที่ชูใจมินิมาร์ทนะครับสาขาโคกยางก็มี2เครื่อง ที่บ้านขี้เหล็กก็มีอีก2เครื่องเช่นเดียวกันนะครับ ซักผ้าอย่าให้เป็นภาระของตัวเองนะครับ มาที่นี่เลยครับหยอดเหรียญ30 บาท 40 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ชูใจมินิมาร์ททั้งสองสาขาครับ มีบริการใหม่เพิ่มเติมครับ ให้กับลูกค้าที่ ไม่สะดวกจะซักผ้าเองนะครับ หรือว่าเครื่องซักผ้าที่บ้านมีปัญหา มาที่นี่เลยครับ ที่หน้าร้านชูใจทั้งสองสาขา สาขาโคกยางและสาขาบ้านขี้เหล็กครับ มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญครับไว้บริการทุกท่านครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ติดตั้งวันแรกครับ มีทั้งตู้ในราคา 40 บาทและ 30 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดตู้ ก็ซักผ้าห่มได้นะครับ มาดูมาใช้บริการกันได้เลยครับ ที่หน้าร้านชูใจมินิมาร์ท สาขาหนึ่งครับโคกยางที่เห็นในภาพในตอนนี้นะครับ ก็กำลังทำความสะอาด ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ประดับตกแต่งอะไรนะครับเพิ่งลงเครื่อง ก็อีกหน่อยก็จะมีป้ายมีราคาที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูราคาที่เครื่องหยอดเหรียญก่อนนะครับเนี่ยครับอย่างเครื่องนี้ก็ 40 บาทนะครับ อีกเครื่องหนึ่งกำลังเซตระบบอยู่นะครับ ก็มาได้เลยครับ นี่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ตราบใดที่น้ำไหลไฟสว่าง เครื่องตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับพนักงานหันหน้ามานะครับ พนักงานนี่พร้อมที่จะดูแลนะครับ ถ้าดูแลไม่ได้พนักงานก็จะโทรไปหาช่างครับ <laughs> เท่านี้เองครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เชิญทุกท่านนะครับ ที่เนี่ยครับ ชูใจมินิมาร์ทครับ สาขาบ้านโคกยาง และสาขาบ้านขี้เหล็กครับ หมู่ 13 ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีบริการแล้วนะครับ ไม่ต้องเข้าอำเภอครับ ซักผ้ากลับจากทำงานเหนื่อยๆครับ จะทำชีวิตให้ยุ่งยากไปทำไม ก็เนี่ยครับ หอบเสื้อผ้ามาซักเลยครับ 40 บาทครับ ทำให้ชีวิตคุณมีคุณภาพดีขึ้น คลายเหนื่อยครับ ไม่ต้องไปซักผ้าเองนะครับ มาซื้อบริการ มาใช้ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญที่นี่ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ ชูใจใกล้ชิดคุณครับ